มาออกรอบในรอบ สาม เดือนแบบเวอร์ชั่นคนอกหักกันครับ เพราะบอกเลยวันนี้บันเทิงแน่นอน ลูกแรกนี้ก็ได้รวบซ้ายไปเลยนะครับ แต่ก็ไม่เสียหายเท่ากับต้องเจอคนใจร้ายอย่างเธอ ช็อตสองจากตรงนี้ครับประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หลาครับ ลูกจมหญ้านิดหน่อยฮะ ส่วนคนตีจมอยู่กับอดีต ลูกนี้ก็ชิปขึ้นไปนะครับ สั้นอยู่หน้าธงนิดหน่อยไปไม่ถึงธงฮะ ส่วนพัตต์นี้ก็เป็นพัตต์ safe par ลายซ้ายพัตต์เข้ามาก็ยังไม่ถึงเหมือนกันครับ ไม่แปลกครับ เพราะความคิดถึงบางทียังไม่ถึงเลยฮะ หลุมสองนี่เป็นพาร์ห้า dogleg ซ้ายครับ ก็ drive ออกไปอยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วก็วางตัวอีกทีก็อยู่ตรงกลาง กลางแฟร์เวย์เหรอ กลางหัวใจ อะไรครับเนี่ย ลูกนี้เหลือระยะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลาตีย้อนแสงแดด ย้อนแดดมันแทงตา แต่ถ้าคุณมองมามันแทงใจ อะไรอีกแล้ววะเนี่ย ลูกนี้ on ไกลครับ เป็นพัตต์ทางขึ้นเนินตอนเช้ากรีนยังเปียกและค่อนข้างฝืดครับ บอกเลยว่าลูกนี้พัตต์ไกลเหมือนเข็นเข่าขึ้นภูคก เฮ้ย เข็นคกขึ้นภูเขา เฮ้ย ถูกแล้วนั่นแหละฮะกรีนฝืดมากต้องมาพัตต์พาทางขึ้นอีกระยะประมาณคันธงกว่า นั่นละหลุดสามพัตต์ออกโบกี้บอกแล้วฮะ พัตเตอร์นี่สำคัญนะครับ ส่วนฉันได้แค่สำรองแห่ต่อมาเป็นหลุมพาร์สี่ dogleg ขวาครับ อย่างไวก็ต้องตีตัดต้นไม้ไปทางขวาครับ ต้องบอกเลยว่าตีตัดต้นไม้นี่ง่ายมากนะครับ แต่ถ้าให้ตัดใจนี่ยากกว่าเยอะครับ ไม่มีปัญหาครับมาขึ้นอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ หลาครับ ถ้าใครมาเล่นสนามนี้เนี่ยจะมีเครื่องบินบินผ่านตลอดนะครับ อย่างนี้ก็เป็นแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ และแค่เราที่อยากมีรักสุดท้ายนี่ทำไมมันไม่ง่ายเลยล่ะครับคุณผู้ชม มามาดูกันต่อครับ ลูกนี้ขึ้นมาพัตต์ลายขวาทางลง เลี้ยวซ้าย อื้อหือมีขากระตุกแน่แน่หลุมสี่ครับเป็นพาร์สามนะครับธงปักขวาลูกนี้เล็งขวาเข้าธงเลยแต่ตีไปทางซ้ายครับโอ้โหลูกนี้นอกจากเป็นคนปากไม่ตรงกับใจแล้วยังตีไม่ตรงกับเล็งด้วยครับสุดยอดไปเลยฮะชิปเข้าไปลายลงเนินลายซ้าย เข้ามาพัตต์ safe ลายลงเนินครับพัตต์ลงเนินนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่เวลามีความรักที่ไรลงใจไปปุ๊บเจ็บทุกทีอะว้ายต่อมาเป็นหลุมพาร์ห้าครับที่หลุมห้านะครับหลุมนี้ก็ต้อง drive ไปอยู่หน้าน้ำก่อนนะครับแล้วก็ต้องวางตัวไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วมา approach ขึ้นกรีนลูกนี้ระยะหนึ่งร้อยนิดๆครับเข้ามาสวยครับได้พัตต์จากหลังกรีนตีดีมาทุกช็อตครับหลุมนี้จะเป็นของจริงหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่ของจริงฮะที่ไหนได้ของตายโอ้ยากไปกันต่อที่ tee off หลุมหกครับลูกนี้เป็นพาร์สี่ตรงๆเลยลูกนี้ drive ข้ามทรายมาอยู่ใน rough นะครับตีโอ้ลูกนี้โดนไม่ดีครับน่าจะสั้นอยู่ทางขวากรีนครับไม่เป็นไรครับปากบอกไม่เป็นไรครับแต่ในใจไปไม่เป็นเลยฮั่นแน่ ลูกนี้ on ไกลครับ on หน้าสุดธงปักอยู่หลังสุดเลยครับแล้วเป็นลายซ้ายทางขึ้นด้วย ต้องดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับ พัตต์ขึ้นไปแล้วครับน้ำหนักดูดีครับโอ้โหลูกนี้ทำได้ดีมากครับแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าที่รักกับที่พักความสำคัญมันต่างกันนะโอ้ยไปกันต่อที่พาร์สามหลุมเจ็ดครับต้องตีทั้งข้ามน้ำข้ามทรายเลยนะครับสำหรับพาร์สามหลุมนี้แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับรักที่เราก่อฝากข้าวสารต่อด้วยนะโอ้โห พัตต์ลูกนี้โอ้โหเหมือนความรักของเราเลย แม่งไม่มีลุ้นอะไรเลย ไปกันต่อ tee off หลุมแปดฮะเริ่มมีอารมณ์ฮะเป็นเด็กดื้อต้องโดนตีฮะเป็นเด็กดีทำไมถึงโดนทิ้งตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ หลาครับลูกนี้ในมือน่าจะเป็น pitching wedge ครับทวนลมนิดหน่อยตีแทงๆเข้าไปครับ ยืนลุ้นอย่างนี้ เข้ามาลุ้นเบอร์ดี้ใกล้เลยครับ หลุมนี้ปลดคืนได้ไหมโอ้โหไม่เอาครับคุณผู้ชม ใกล้ขนาดนี้ยังไม่เอาฮะคุยกันทุกวันความสัมพันธ์ได้แค่เพื่อนกันยังไงอย่างนั้นเลยครับ ไปหลุมสุดท้ายครับหลุมเก้าที่ธูปะเตมีย์ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ตัดซ้ายไปอยู่หน้ากรีนเลยครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ครับ ฝากคุณผู้ดูไว้นะครับ กดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยเด้อไปแล้วจ้า สวัสดี